สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน นาหน้านักตกปลาทุกคนครับผมเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มื้อนี้ น้านุลัดท่ง คิดมันอยากไปหาตกปลามาทอดครับ แต่ว่ามาฮอดป่าแล้วครับ พี่น้องเบิ่งฟ้าครับผม เบิ่งฟ้าครับ ฝนตกครับผม กำลังสิฮอดหนองครับ ฝนตก น้านุก็ย่างกำลังสิฮอดหนอง ตอนนี้อยู่กลางดงเลยครับผม ครับบรรยากาศครับ ฝน ลงเม็ดมาแล้วครับ น้านุ ก็สิหาหม้องหลบฝนซะก่อนครับ แต่ว่าแถวนี้มันใกล้บ้านคุณนุพาบ้านเนาะครับน้านุก็เลยว่าสิไปหาหลบฝนอยู่บ้านคุณนุพาบ้าน ลองไปเยี่ยมเลาเบิ่งกันนะครับผมอยู่ใกล้กันครับ หาหม้องหลบฝนกันครับ โอ้ยคนพร้อมอุปกรณ์พร้อมเด้ครับมื้อนี้ แต่ว่าฝนฟ้าบ่พร้อมเลยครับผม โอ้ย ทางบ้านพี่น้อง ก็คือสิตกคือกันเนาะครับได้ยินข่าวว่าตก เกือบๆทั่วประเทศอะครับ ช่วงนี้ฝนตกครับ กลางๆ เกือบๆกลางเดือนกรกฎาเนาะครับ เนี่ยหน้าฝนเข้าเต็มที่เลยครับน้านุอยู่ ตอนนี้อยู่ อยู่ป่าครับผม เดี๋ยวน้านุสิ ย่างไปขอหลบฝน บ้านคุณนุพาบ้านนะครับ นะครับฮับไปกันครับ โอ้ย กำลังสิได้ตกเบ็ดแล้ว บรรยากาศบ่ให้ครับผม เดี๋ยวไปหาเยี่ยมคุณนุพาบ้านเบิ่งกันครับ เพราะบ้านเลาใกล้ๆนะครับ ประมาณบ่ไกลจากนี้แล้วครับ เดี๋ยวน้านุ พาไปเยี่ยมบ้านคุณนุพาบ้านเนาะครับ ไปครับ กำลังสิได้ตกแล้วครับกำลังสิถึงหนองพี่น้องเอ้ย กำลังสิถึงหนองครับผม กำลังสิถึงหนองพี่น้อง กำลังสิถึงหนองครับผม พร้อมเลยเด้ครับมื้อนี้โอ้ยบรรยากาศบ่ให้เสียดายครับ แต่ว่าเฮากะไปเยี่ยม น้านุ แต่ว่าเฮากะไปเยี่ยมคุณนุพาบ้านนะครับใกล้อยู่บ้านใกล้จะถึงบ้านคุณนุพาบ้านแล้วครับ ไปขอหลบฝนกับเราจะเข้าครับไปเดี๋ยวผมสิพาไปเยี่ยมคุณนุพาบ้านครับผม ไปพี่น้องไป ทางกับมือพี่น้อง ฝนตกทางกระแฉะครับผม อุ้ยทางแฉะขนาดครับ อ้าวสวัสดีครับคุณนุ เป็นไงครับสบายดีบ่ครับ อ้าวนานุ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับไปไงมาไงครับผมอากาศอย่างนี้นานุออกจากบ้านมาทำไมครับผมจะไปไหนจะไปยังไงจะมาทำอะไรจะไปที่ไหนและจะอยู่อย่างไรครับผมนานุไม่เจอกันตั้งนานเป็นไงครับนานุสบายดีเหรอครับ โอ้โหไม่ไม่ไม่เจอกันนานเลยนะเราอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิตอบคำใดก่อนนี่ แต่รู้ว่าผมสบายดีอยู่ครับผม มาครับมาครับฝนจะตกแล้วเชิญเข้าบ้านครับนานุมามามาเดี๋ยวก็เปียกเอาหรอกครับผม ได้ปลาหรือยังอ่ะ อ๋อยังไม่ไปตก <laughs> โอเคครับมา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 ครับมาครับเข้าบ้านครับผม ว่าแม่นสิบ่เชิญกันเข้าบ้านนะครับกำลังสิเปียก มามาเข้ามาส่องพระกับคุณหนูพาบ้านกันครับมาเบิ่งครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับ สวัสดีครับเฮาก็ได้เข้ามาหลบฝนอยู่บ้านคุณหนูพาบ้านแล้วเนาะครับมาเบิ่งดูว่า คุณหนูเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอ่ะเดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับผม มาเลยมาเลย อ๋อตอนนี้ผมกำลังคัดพระอยู่ครับนานุกำลังคัดพระเอาไปปล่อยอยู่ครับคัดว่าองค์นี้ราคาเท่าไหร่องค์นั้นราคาเท่าไหร่อยู่ครับผมกำลังคัดพระอยู่ครับ ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี อ่าจะว่าช่องไหนล่ะ ของช่องนานุก็ได้ครับผม ของช่องนานุลัดทุ่งก็ได้ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมนุพาบ้านครับผมกำลังนั่งคัดพระวันนี้นานุเขาจะไปตกปลาแล้ว เขาหลงมาครับผมหลงมา หลบฝนที่บ้านผมครับผมก็เลย เชิญเขาเข้าบ้านครับผม มาดูพระกันครับผม ยินดีต้อนรับครับนานุครับผม กำลังคัดพระอยู่ครับกำลังคัดพระที่จะ เอาไปเปิดให้บูชาเอาไปปล่อยครับผม ครับ มาดูกันเลยครับผม กำลังจะเอาพระ เข้าไปในกล่องที่ว่าจะเอาไปปล่อยนะครับไปเปิดทางเน็ตมั่งไปปล่อยหน้าร้านมั่งครับผมองค์นี้ก็จะเป็น พระยอดธงไพลีพินาศของ เขาคิชกูฏนะครับผม นี่ก็จะเป็น รูปภาพของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับ อันนี้จะเป็นรูปภาพของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้ากับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นพระปิดตาวัดสิรินะครับ หลวงพ่อนนท์วัดเขาพานทูปมาปลุกเสกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่คุ้ยนะครับ หลวงปู่คุ้ยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม หลวงปู่คุ้ยก็หายากกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่อนครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อท่อนครับผม เป็นไงนะนุสนใจไหมครับ สนใจไหมครับ ไปตกปลาเผื่อป้องกันอันตรายได้นะครับนะนุ อันนี้หลวงพ่อคูณครับผมเป็นกระไหลเงินลงยาสวยครับ หลวงพ่อคูณนั่งยองๆครับผม นี่ก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดีครับผม หลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดีครับผม อ่าอันนี้หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนครปฐมนี่เองครับผม อันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อแถมวัดช้างแพงกระจาดเพชรบุรีครับผม อันนี้ก็จะเป็นวัดบางไผ่เตี้ยครับ หลวงพ่อสายวัดบางไผ่เตี้ยเหล่านี้เองนะครับ อยู่สมุทรสาครนี่ครับ โอเคครับนานุเป็นไงครับนานุสนใจองค์ไหนไหมครับ นี่ก็จะเป็นงาช้างครับผม ครับ ครับผม ก็จะปล่อยไม่แพงครับ แล้วแต่แล้วแต่ความนิยมและก็แล้วแต่พระดังไม่ดังครับผม สองร้อยสามร้อยก็มีครับนานุ โอเคครับ ขอบคุณคุณนุหลายๆครับผม ผมมามื้อนี้ผมได้ความรู้เรื่องพระหลายเลยครับ อันก่อนสิกลับผมขอของดีจักองค์หนะครับ แต่ว่าคุณนุ เดี๋ยวขอไปฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube นำแหน่จัก สามสี่ องค์นะครับ ได้บ่ได้บ่เป็นไดครับพี่น้อง เป็นไดครับพี่น้อง ผมพามาเยี่ยมช่องคุณนุพาบ้านครับผม เรามีพระหลายครับ ของดีหลายครับผม เราก็ปล่อยพระทางเน็ตแน่ทางหน้าหน้าบ้านแผงพระแล้วแน่ครับผม คลิปหน้าผมสิพาไปเยี่ยมช่องใด มาติดตามกันเบิ่งนะครับผมสำหรับมื้อนี้นานุก็สิขอหลบฝนและก็กินข้าวแลงกับคุณนุพาบ้านอยู่นี่จักมื้อก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเพื่อนๆ YouTube นำกันที่ตามนานุลัดท่งมาตลอดเนาะครับเดี๋ยวนานุก็สิหาคอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ ก็ยังไงก็ขอฝากช่อง นุพาบ้านไว้กับช่องนานุลัดท่งด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็มีความยินดีมากครับที่นานุลัดท่งมาเยี่ยมผมที่บ้านนะครับผมขอบคุณนานุมากๆครับที่มาโปรโมทให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ